เก่งเก่ง
ตามนั้นนะคู่นี้ผ่านไปมาที่แมนยูไนเต็ดของเรากันหน่อย
ครับผม
ปิดดีลเรียบร้อยเบนยามินเชชโก
อืม อืมอีกทีดิ
เบนยามินเชชโก
อืมอีกทีดิ
เบนยามินเชชโก
อ่า
ทำไม
เบนยามินเชช
<laughs>
<laughs> ทำไมถึงต้องบอกเขาว่าทำไมบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เซสโก้ครับพี่
เออ
เซสโกเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
แต่ว่าอันนี้ไปฟังมาจากหูเลยก็คือเชชโกบอกว่าเขาอะ
อือ
prefer อยากให้คนน่ะเรียกเขาว่าเชชโก
อือ ชอช้างสองตัว
ชอช้าง2ตัวย้ายมาด้วยกันตัวรวม add-on นะ
อือ
74 ล้านปอนด์ในวัย
ประมาณนั้น
22 ขวบ
อืม
อ้าวถามไอ้พี่จอมอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อนถามพี่แจ็คกี้เลย
อะไร
เชสโก้ในสายตาพี่แจ็คกี้เป็นไง
ดี ดีดีดูเล่นไหลดูเล่นบ่อยก็เล่นไลป์ซิกเห็นบ่อยดีดีแ
อือ
ดีเลยใช่ไหม
ข็งแรงแข็งแรงแล้วสูงด้วย
อืม
อืม
จะเหมือนฮอยลุนไหม
ดีกว่า
อืม
ดีกว่านะ
ดีกว่าดีกว่า
โอเคอ่ะพี่จอม
ดีกว่าดีกว่าดีกว่าเลยล่ะ
ไม่เหมือน
ว่าไปพี่
ไม่เหมือนเพราะว่าเราเห็นฮอยลุนเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก่อนที่เชชโชจะมาผมเห็นตั้งแต่อยู่กับ ซาลซ์บวร์ก
ชาวบวกใช่
จ้ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเคยเจอลิเวอร์พูลด้วย
อืม อือฮึ
แล้วก็เห็นแล้วเห็นว่าเฮ้ย
ดี
เป็นกองหน้าที่ หนักยิงหนัก
อืม
ชอบตรงนี้ลีลาผาดโผน ยิงหนักแล้วก็เก็บบอลได้ไปกับบอลได้
จ้ะ
ไม่บางคนบอกเนี่ยมันเป็นเบอร์9รอยิงไม่ใช่แต่ในสายตาผมเห็นนะ
จ้ะ
ไม่ใช่
เชื่อมเกมได้ด้วย
ได้ เล่นเองได้พักบอลได้ไม่ใช่แบบรออย่างเดียวไม่ใช่
เขาไปอ่านอะไรมาหรือเปล่า
อ่า อ่านอะไรพี่
เขาไปคนที่เขาบอกว่ารอยิงเดียวเขาไปอ่านอินฟงฟู
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาดูเขาอาจจะดูในสายตาเขาแต่ตัวนี้ผมก็ไม่ว่าเขาไงคือสายตามต่างกันได้ไง
เออ ใช่ใช่
เพราะว่ามุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะในการดูฟุตบอลแ
อ่าฮะ อ่าอ่า
อืม
ต่ว่าถ้าดูจากข้อเท็จจริง
อืม
สถิติการเกิดขึ้นของเชสโก้เนี่ยก็เขาก็ไม่ใช่กองหน้าที่อยู่ในกรอบเขตโทษ
อืม อืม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 
100% นะ แบบที่อาจจะเป็นอลันเชียเลอร์หรือเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยก็ถอยมาเป็นกองหน้ายุคใหม่
อืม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  อืม
ลงมาเชื่อมกับปีกได้กับกองกลางตัวรุกได้
อืม อืม อืม
อืม
คิดว่าไม่เหมือนฮอยลุน
ไม่เหมือน
แล้วถ้าเหมือนขึ้นมาล่ะ
มั่นใจว่าไม่เหมือน
เออเออ
มั่นใจว่าไม่เหมือนนะฮะ
เชียบต้องแบบนี้
อืม
อ่ะทีนี้คนก็ถามอีกว่าเอ้า
อืม เข้ากันเป็นปีนคุย
เราก็ธรรมดา